สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองมีรถเข้าใหม่เป็นรถคูโบต้ารุ่น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถเข้าร่องอ้อยนะคะพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวกุ้งจะพามารีวิวรถกันนะคะ แต่ก่อนจะไปรีวิวกุ้งขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่าค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นรุ่น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ ที่กุ้งจะเอามารีวิวให้ลูกค้าดูกันนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถปี หกสอง นะคะ ไปพร้อมกับโครงกันอ้อยและโรตารี่รุ่น อาร์ เอ็กซ์ แปดห้า นะคะ โรตารี่โครงก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ หากสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ขอเพิ่มขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาไปรีวิวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นรถที่แบบสภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ รถคันนี้นะคะไปพร้อมกับโครงกันอ้อยปี หกสอง และตัวโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ แปดห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้นะคะดีงามมากๆสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถสภาพเดิมๆ รถสวย เดี๋ยวกุ้งจะพารีวิวรอบๆคันสีเดิมทุกจุดนะคะ ลูกค้าสีเดิมหมดเลยนะคะ นี่ ตัวรถสีเดิมนะคะรอยมาร์กยังมีอยู่เลยนะคะ ลูกค้า นี่สีตัวรถสีโครงกันอ้อย สีเดิมราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มีทั้งโครงกันอ้อยและตัวโรตารี่นะคะ ลูกค้า ตัวยางข้างหลังนะคะ ยังยางข้างหลังนี่อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ลูกค้า นี่พาดูนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ รถคันนี้นะคะ เดี๋ยวกุ้งพาดูข้างหลังก่อนนะคะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายดีนะคะ ไม่แตกนะคะ รอยมาร์กยังมีอยู่ทุกจุดนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยเชื่อม รอยดามของเดิมทั้งหมดสีสันเดิมๆปี หกสอง นะคะ เดี๋ยวเราไปดูยางกันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าสนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ แอดไลน์มาคุยกันได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลย สีล้อกระทะสีน็อตทุกอย่างเดิม อันนี้จะเป็นล้อหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางหลังอีกฝั่งหนึ่งก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูสภาพ ห้องผู้โดยสารกันนะคะ สวยมากจริงๆ รถคันนี้สภาพเดิมๆ เบาะเดิมแท้จากโรงงานนะคะ นี่ไม่ได้ทำสีเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันสิบเก้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สีสันเดิมๆค่ะลูกค้า หากลูกค้าสนใจนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือเข้ามาทดสอบระบบกันได้เลยนะคะ ที่พูนเสมอแทรคเตอร์ สาขาระยองสาขาหนึ่งอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะนี่จะเป็นยางหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ หากสนใจนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะมาทำ test ระบบกันให้ดูกันอีกรอบหนึ่งพอดี ช่างไม่ว่างกุ้งรีบมารีวิวให้ลูกค้าก่อนรถสวยๆแบบนี้ หากลูกค้าสนใจนะคะ ย้ำเบอร์โทรกันอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ราคาดีงามขนาดนี้กุ้งไม่อยากให้ลูกค้าพลาดเลยนะคะ อยากดูจุดไหนเพิ่มเติมบอกกุ้งมาได้เลยนะคะ โทรมาที่เบอร์กุ้งนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ อยากจะซื้อออนไลน์ อยากจะจับจองออนไลน์ add ไลน์มาแล้ววิดีโอคอลคุยกันก่อนนะคะ ยังไม่ต้องโอนจองมัดจำห้ามโอนจองมัดจำจนกว่าจะวิดีโอคอลเห็นหน้ากุ้งนะคะ แล้วก็เห็นเห็นรถที่เราต้องการเท่านั้นนะคะ แล้วก็โอนจองมากันนะคะ นัดส่งกันได้เลยสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ